กำลังไปไหนอีก1 ชั่วโมงใช่ปะ
อืม โอเคอลังการ
ไม่เคยเห็นเนาะ
เคยเห็นแต่ในรูปอะดิ
ทางอ่ะ
เฮ้ยมันไปตามนี้เลยเหรอ
ใช่ไปตามนี้เลยไปตามมัน
อะไรของมันวะ
มันไม่ได้เข้าไปในเขื่อนนะ
พวก
เดี๋ยวพอเรานั่งปุ๊บเขาก็จะมีคนมาเก็บค่าจอดรถ
ยาง
<laughs> เสียไม่เป็นไรหรอกค่า20-30ดีกว่าไปจอดตรงนู้นอะมองไม่เห็นรถ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงก็จะจัดกันเลย ตอนนี้เราก็กินข้าวเกรียบว่าว
น้ำแข็งใส่
ร้านนี้ดีมาก นี่เป็นไงล่ะครับ ไก่ย่างหนึ่งตัว บรรยากาศดีมาก ไม่ค่อยมี ตรงเราไม่มีแดดก็ดีนะ เย็น
บ๊ายบายลาก่อน
มันมืดมากเลย หน้ามืด
หรือว่าเขากลัว
ไก่โคตรอร่อยครับ
อ๋อสูตรเด็ด
ตั้ง ก่อนหน้านี้นั่งติดกันเลยอะ ตอนมา
ไก่อร่อยมาก
ที่เป็นแบบน้ำไหลแรงๆปะ หรือว่าค่อย
มันชื่ออะไรไม่
คำแรกของวันนี้
ดูดูครับโอ้ย
ๆทำแรกของวันนี้
อือหือเป็นไง
ปลอม เค็ม
เต็มที่ผาน บอกก็อร่อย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 
คนต่อไปครับ
เลิกเราไม่รู้เลยวะ
เสี่ยก๊อฟ เสี่ยก๊อฟ
นี่ครับ
ยกเว้นสองคนนี้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ย กินเองดิ
ป้อนด้วย
ช้อนใครช้อนมัน ช่วงนี้
โอเคโอเคโอเค
ไง อือหือไง
อืม
จะได้ไหมครับ รสชาติ
ครบเท่าไหร่เนี่ย
แซ่บ
โอเคต่อไปครับฟอส เอาเลย เอาเลยเพื่อน
ถ้าครกละ50โหดนะ
เอาเลยเพื่อน
80
ไป
<laughs>
200
เขินกล้องเขิน
เออเสร็จเนาะ
50 ใช่
ทั้งคู่เลย
แต่คิดว่าไม่มีใครถ่าย
ไก่อะคุ้มอะ ไก่นุ่มดี
นี่
อืม
ข้าวเหนียวตามด้วยข้าวเหนียวตาม
อืม
แข็งหล่นนะเนี่ย
นี่ครับเด็ด เด็ดมาก
ของดีของ
ก็คือ
หาทำ
อะไรครับเมนูอะไรฮะโอ้โห
โอ้โหเพื่อความกรอบ
กินจริงคือพีกอ่ะ
กินดิ
ไหนไหนลองนี่ลองก่อนลองก่อนอร่อยจริงเปล่า เนี่ย
อืม
ขี้ตีน
กรอบ
ขี้ตีนของคนส่งอ่ะ
กรอบ
คนส่งน้ำแข็งอ่ะ
กรอบ กรอบมาก
มะละกอใช่ไหมครับที่กรอบ
น้ำแข็ง
โอ้โหไอ้เหี้ย จบแล้วครับอย่าทำตามนะครับ
อ่ะแล้วนะ
น้ำเย็นมาก เย็น เดี๋ยวค่อยๆ เอามันออกไปดิ
เอามันออกไปดิ เดี๋ยวมันกลับบ้านไม่ถูกอย่าไปทำมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วบอกเลยอย่างเร็วอ่ะ
ไประวังหัวฟาด
เจ็บตีนด้วยเดี๋ยวกูจะลอยไปแค่ตรงหินพอ ถ่ายรูป
จริง นู่นนู่น
<laughs> เห็นแต่หัว ไอ้ฟ้ามันชอบเล่นหนามอ่ะ
ใช่ไหมเขาเลยจะบอกเลยเขาดูชอบอยู่กับน้ำ
เดี๋ยวลงเนี่ยล้อห่วงยางมึงเนี่ย
อ้าวสมมุติน้ำไปแล้ว
นี่ไงมาอยู่ตรงหินนี่
คือแบบใครแม่งสวนมาได้คือแบบเทพอะ
ใช่หรอมันมาไม่ได้หรอ
แรงแล้วก็ มันเป็นหินไง เจ็บเท้าเพิ่งมาจากต้นน้ำเมื่อกี้นะครับก็คือแผลน่าจะมีไม่ต่ำกว่า20แผลครับ โดนหิน มีทั้งลึกมีทั้งตื้น เนี่ยมือเจาะมือเจาะเนี่ย
เหมือนน้ำลึกนะ มึงทำทำไมอ่ะทำแบบนั้นทำไมอ่ะเฮ้ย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 ไปแล้ว
ระวังระวัง
จับมันดิจับมันดิจับมันดิ
ยกแขนขึ้นดิ
มีเชือกอยู่นี่
เฮ้ยแรงอยู่เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ
กลัวสมความเหรอ เฮ้ย เสี่ยวแว่นในฟอตก เอาไม่แรงเหรอ
โคตรแรง
เรียบร้อยจ้า
ก็ธรรมชาติไง
<laughs> เดี๋ยวไอ้พวกเล่นอ่ะเดี๋ยว มันก็จะไหลนะคะเฮ้ยไหลละ เรียบร้อยจ้า บอกมันด้วยรอบสุดท้าย มันแรงไง
อยากจะโยนเชือกไปให้อ่ะแต่แบบหมามันเยี่ยวใส่เชือกขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว3 โมงกว่าแล้ว
เฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วนะ
อีกโอ้ย
รอบสุดท้าย
คาเฟ่ปิด6 โมง
ไอ้เหี้ยไม่ได้สนใจกูเลย
ไม่ซื้อเป็นกระป๋องมาแล้วพ่อ
ตอนนี้เวลา4 โมงเย็นแล้วนะคะกำลังจะไปต่อที่คาเฟ่ค่ะ ได้ปะ
ได้ไหมอ่ะ
เออได้
แต่มันจะบางคู่ๆใช่ไหม
มีน้ำออกมาด้วยเปล่า
ขับไปมันจะไปชนหรือไงล่ะ เหมือนเหวอเลยอ่ะมันเป็นแบบชั้นๆเปล่าวะ
มันเป็นบันไดขึ้นไป
เออเออใช่มันเป็นบันได ก็ขึ้นได้นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชมนก เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะครับ
เออ
โอ้ย นี่ มาเกาะที่มือเลยเมื่อกี้ เอาละเอาละไอ้ข้างๆจะมาเกาะละ เอ้า โอ๊ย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 เจ็บนะ เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บอะ เจ็บนะเนี่ยโอ๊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 ย กัดเจ็บด้วย ยิ่งกัดยิ่งกว่าแมวกัดอีก
โอ้โหดูโดนข่วน
ใช่เหรอ ไม่ใช่ละอันนี้หินละ
<laughs>
กินไงได้กินได้
อยากได้มั้งอ่ะอยากได้สักตัวมั้งอ่ะ
นกเชื่องมากกัดด้วยเป็นไงล่ะ
เลือกที่จะ อยากได้เกาะมั้งอ่ะ
มันเหมือนมันขบขบเหมือนแมวอ่ะเออ
อยากได้สักตัว
เราต้องแกะให้มันปะ
ไม่ไม่มันแกะเองยื่นให้ได้เลย
มันกลัว
ยื่นอีก
แกะได้ปะ
แกะได้มันแกะเป็น
เฮ้ยมันโคตรเท่อะมันแบบเรียงอะ
ตกใจ
แกว่งอะแกว่ง
โอ้ดูโดนข่วน
ให้เปล่า
อยากให้ขึ้นดีนักไง
เอาไป อย่าขี้ก็พอ
อ่ะเต็มเลยจ้ะทีนี้
โอ้ยหมวกฉัน
เฮ้ยหมวกมันขาดอยู่แล้วหรือว่า
ผ่านอยู่แล้วพอแล้ว
เหมือนเลี้ยงแมวอ่ะอ้อนด้วย เราจะลองเอาเม็ดทานตะวัน เอาแล้ว อยู่ดีมันก็บินขึ้นมาเอง เราจะลองให้มันกิน แล้วหันมา แล้วมันปอกเองได้นะ ไม่ต้องปอกให้มัน เห็นไหม เก่งด้วยเป็นไงล่ะ ไม่ต้องใช้มือเลยเหมือนคนเก่งกว่าคนอีก อ่ะกินนะกินกินเร็วกิน
แต่ไม่ได้มีอาหารด้วยนะ
อยู่ดีมันขึ้นมันเอง
อยากให้มัน
เอาแล้วแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยอย่าหนีบอย่าหนีบอ่ะ
เหมือนกัดเหนียงอ่ะ
มันหมั่นเคี้ยวมันหมั่นเคี้ยวเหมือนแมวแล้วมันปอกเองนะดูดู
หมีอ่ะ
มันเก่งนะมันปอกเองได้อ้าวมันทิ้งเลยอะแล้วครับกลับแล้วครับแต่ว่ามันไม่ให้กลับครับ ดูมันไม่ให้กลับดูดูมันมาทำอะไรตรงคอก็ไม่รู้เนี่ย
หัวฉัน
ดูดู
อาหารหมดแล้ว
ไปกระโดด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  ไปกระโดดกระโดด ไปไปโอ้ยมาเกาะเพิ่มอีกแล้ว
ระวังมันออกนะ ให้อาหารปลาก่อน อ้าวปลาไม่มี ปลาไม่มี
อ่ะเทไปเลยไปเถอะ
เอาไปคืนเขาหน่อยไป
ที่ทวงทวิต
สั่งเพิ่มมาดิชิม
โอ้ทวิตไม่ต้องพูด
เป็นไง
เนื้อ
ชาติ
นะ
เอาอันเล็กๆแล้วเดี๋ยวไปชมให้อีก
มาสั่งเพิ่ม
ได้ปะ
เป็นไง
เนื้อได้อยู่
สั่งไหม
อ๋อแล้วนะ